สวัสดีครับมาฟังเพลงกันเพลงเก่าๆนะฮะไม่มีดนตรีนะครับงานเพลงของยอดรักสลักใจ อยากมีแฟน อยากมีแฟนไว้เกี่ยวแขนเคียงคู่ถ้ามีคนรักพักดีชื่นชูหัวใจหดหูก็คงไม่เหงา อยากมีขวัญใจไว้คอยได้ช่วยแบ่งเบา อยากมีขวัญใจไว้คอยได้ช่วยแบ่งเบาทุกใจระทมโศกเศร้าก็จะบรรเทาหายกลุ่มดวงใจ อยากมีแฟนไว้เกี่ยวแขนนอนกอดได้มียอดชูคู่ชมพร่ำพรอดขอจะอ่อนออดไม่ห่างไปไหน ถ้ามีเนื้อเย็นไว้เป็นเพื่อนช่วยปลอบใจ ถ้ามีเนื้อเย็นไว้เป็นเพื่อนช่วยปลอบใจจะพาเที่ยวเหนือล่องใต้ให้สำราญใจสุขชีวา สุขยิ่งนักถ้ามีคนรักมาพร่ำพรอดสุขเยี่ยมยอดถ้าได้เคียงกอดเจ้าการดา จะรักสามชื่นมิให้ขมขื่นอุรา ถนอมแก้วตามิให้ต้องตรมช้ำใจ ถ้ามีแฟนไว้เกี่ยวแขนเคียงข้างจะกกกอดไว้ไม่ยอมจืดจางไม่ขอเหินห่างจากเจ้าสามวัย ได้แฟนสักคนก็คงไม่หม่นสวงใน ได้แฟนสักคนก็คงไม่หม่นสวงในจะเป็นภาคไหนก็ได้สาวๆสนใจโปรดเป็นแฟน อยากมีแฟนงานเพลงเก่าๆของยอดรักสลักใจนะครับ อ่าใครจะสมัครเป็นแฟนเชิญได้นะครับ